ครับผมครับวันนี้ก็จะพามาชมอีกหนึ่งชุด 92,000 ครับชุดนี้ครับชุดนี้ลูกค้าก็มีการผสมผสานหลายอย่างครับตอนแรกเราก็จัด rack เสร็จสมบูรณ์แล้วครับตอนนี้ลูกค้าต้องการอัปเดตเกรดครับหรืออัปเดต power ขึ้นไปเรื่อยครับผมครับตัวนี้ลูกค้าเอาไปออกงานแบบกลางแจ้งที่โล่งแจ้งพอสมควรครับผมเลยแนะนำเป็น power ตัว 1,200 ตัวเต็มของรุ่น CR ครับตัวนี้เป็น switching ข้างในแล้วก็มี power อีกชุดหนึ่งครับ power จะแรงกว่ารุ่นพวก 600 CR นะครับผมครับแต่มีคอร์สมีอะไรเหมือนกันทุกอย่างครับผมครับชุดนี้ชุดราคาต้น 62,900 นะครับผมลูกค้าก็มีการเปลี่ยน mix เนี่ย mix ใหญ่ขึ้นอีกครับผม mix ใหญ่ขึ้นอีกหนึ่งตัวเปลี่ยน power ครับตอนแรกก็ mix เก่ามาครับ mix เก่ามาไม่ถูกใจครับหนึ่งก็เปลี่ยน mix ใหม่ไปด้วยเลยครับผมครับก็มีเบสอีก4ครับเทอร์โบ4ใบครับเป็นลำโพงโครงปั๊มทั้งหมดสลับตัวนี้ครับผมครับเหมาะสำหรับงานนอกพื้นที่แน่นอนสลับตัวนี้ครับเสียงกลางก็เป็น AB 4ใบเหมือนกันครับในตู้ AB ก็มี 12 นิ้วมีแหลมครบใน 1 ตู้ครับชุดนี้สามารถตั้งแยกออกซ้ายขวาเลยสำหรับชุดนี้ครับผมครับไปตัวนี้ก็ลองน้องจัด rack เพราะว่าลูกค้าใช้ rack แบบปิดเปิดฝาครับผมเราชมว่า rack เป็นยังไงครับผมครับไป
ถ้าอยู่แล้วมันยังทุกข์ใจ อยู่ มีความหมาย ความรู้สึกที่เองก็อายแสนอาย ที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้ เป็นผู้ชายดูมีน่าศรัทธา เลือกเอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตเหลือไว้จังพอมีเวลา สิทธิ์ของเธอเลือกเองพี่ไม่ว่า หากขอทอดทิ้งยังรอคอยซับน้ำตาผิดหวังให้กลับมาให้คอยท่าดูแลใจ รับได้กับสิ่งที่เธอทำ ความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่ยังคู่กับใคร อยากให้อภัยเจ็บเพียงใด สิอดทนเอา แนวไหนมันสูงใจเจ้าแนวไหนละมันสูงใจเจ้าเมื่อเห็นเขาสิ่งดีก็มีสิ่งดีก็มีสิ่งดีก็มีหักสุดชีวิตก็ห้ามลงบ่ได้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 ไปเลยล่ะบ่ว่ายังเก็บภาพของหลังไว้ดูตาหน้า เอาที่เธอ คิดว่า สบายใจ เฮ้ คุณหมอพยาบาลกับพ่อนเป็นก็ล่ะ เอาโยโย่ เฮ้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  หลงทางเมียเขาครับมีแต่เมียเขามาบอกยอ เชื่อ พิเศษผู้สาวหนารถแห่นะ สุดเลี่ยนพอดี ลงหากะก่อนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัว